วันนี้พามาเที่ยวร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของไทยนะคะ ที่รัฐเนวาดา เมืองลาสเวกัสนะคะ มันเป็นร้านขายอาหารไทยนะคะ อาหารทุกอย่างที่มาจากเมืองไทยรวมทั้งของใช้ด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวพาไปดู วันนี้จะเอาป้ายประกาศขายบ้านมาติดนะคะ มาขอติดเขา ก็จ่ายตังค์เป็นเดือนนะคะ พาไปดู ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ขายดีมากร้านนี้ เป็นร้านอาหารฝรั่งนะคะ ไปเดี๋ยวหันให้ดู นี่นะคะ Bangkok Market เห็นไหมเอ่ย นะ Bangkok Market ตรงโน้นก็จะเป็นร้านอาหารไทยนะคะ แต่ไม่เคยไปกิน เดี๋ยวเราจะเอาป้ายไปติด อ่า ตอนนี้เราก็ติดไปแล้วนะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็งึดอยู่นะคะพี่น้อง ขายบ้านที่เชียงราย แต่เอาป้ายมาติดที่อเมริกา <laughs> ก็นะคะ งึดอยู่นะคะ เอ่อ ขายบ้านที่เชียงรายนะคะ แต่เอาป้ายมาติดที่อเมริกามันจะขายได้ไหมเนี่ย <laughs> ได้ไม่ได้ก็ต้องรอดูกันนะคะ <laughs> เผื่อคนไทยที่นี่เขาอยากจะซื้อไว้นะคะ ตอนเกษียณแล้วเขาจะได้กลับไปอยู่อะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็ซื้อให้ญาติที่อยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็มาดูกันว่าจะมีใครติดต่อมาไหมนะคะ ตอนนี้คืออะไรที่ทำได้ก็ทำหมดเลยนะคะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเที่ยวข้างในกันนะคะ วันนี้เราก็มาเดินเล่นว่าที่นี่เขามีอะไรขายกันบ้างนะ มีครก มีเตา มีทุกอย่างเลยว่างั้น มีพานขายด้วยนะคะ แม้แต่เสื่อก็มีขายนะคะ ข้าว ขนมนี่ก็มี มีต้นไม้ขายด้วยนะคะ เลิศมาก แม้แต่พวงมาลัยก็มีขายนะคะ กระติบข้าว ที่นึ่งข้าวเหนียว มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะคะ ธูป อุ้ยตรงนี้ไปไม่ได้ละ เทียนนะคะมีหมดเลย ที่เรื่องข้าวเหนียว เดี๋ยวซื้อน้ำปลาก่อนวันนี้ต้องซื้อน้ำปลา มีตะไคร้ขายด้วยนะคะเนี่ย กระเพรา อ๋อนี่ใบแมงลัก สิบเหรียญกระเพราสิบเหรียญ ไม้กวาดก็มี หม้อ มีทุกอย่างให้เลือกสรร นะคะโป๊แตก ขวดเล็กก็มีอีกน่ารักเอาอันนี้ หนึ่งขวด เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อน ตะกร้า ใส่ตะกร้าไป อืม อุ้ย มีขนมเปี๊ยะขายด้วย เนี่ย มีน้ำปลาร้าสับอุ้ยเดี๋ยวซื้อปลาร้าสับไปดีกว่า ปลาร้าสับ ขนมก็มีนะคะเขาทำสดกันที่นี่ แกงไตปลาแกงส้ม เดี๋ยวซื้อข้าวเหนียวไปดีกว่า นี่ข้าวเหนียวเขาจะเอาใส่กระติกไว้แบบนี้อันนี้ก็มีนะ ข้าวเหนียวก่อน นี่ใส่ถุงไม่เหมือนบ้านเราเลย เอาสองถุงวันนี้ มีทุกอย่างให้เลือกสรรว่างั้นนะ มาดูตรงนี้ว่ามีอะไรบ้าง มีปลาร้าของยี่ห้อนี้ <laughs> ของหม่ำก็มีนะคะ